แล้วถ้าเราอยากจะปรับสมดุลฮอร์โมนเอสโตรเจนของเราอ่ะมันทำได้ด้วยวิธีใดบ้าง
โอเค เอาง่ายๆเลยบางคนจะถามว่าต้องกินอะไรมาดูที่ว่าเรากินอะไร ให้รับประทานอาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจน
ค่ะ อื
อาหารพวกนี้ค่ะจะอุดมไปด้วยไฟโตเอสโตรเจนนะคะที่จะช่วยเสริมเอสโตรเจนตามธรรมชาตินะคะ
ม ค่ะ อืม
ซึ่งคำว่าไฟโตเอสโตรเจนก็คือเป็นเอสโตรเจนที่มาจากพืช
ค่ะ
นะคะ มีลักษณะคล้ายกับเอสโตรเจนในร่างกาย
อื
แต่ว่าไม่ใช่เอสโตรเจนนะเป็นคล้ายกับเอสโตรเจนในร่างกาย
ม อืม อืม
แล้วก็ปริมาณโดสมันเนี่ยจะต่ำกว่าเอสโตรเจนสังเคราะห์ที่เรากินยาเป็นเหมือนเป็นพวกยาคุม
อื ม
หรือว่าเป็นยาเสริมฮอร์โมน
ค่ะอ๋อ
เป็นยาปรับฮอร์โมนเนี่ย
อืม ค่ะ
จะต่ำกว่าเยอะ แต่ว่าตัวนี้มันจะไปกระตุ้นการทำงานของเอสโตรเจนในร่างกายได้ดีอาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจนได้แก่อะไรบ้างนะคะเช่นพวกถั่วเหลืองขมิ้น
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
น้ำมะพร้าว
อืม
แอปเปิ้ล
ค่ะ
องุ่น ตังกุย พวกนี้ค่ะจะเป็นอาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจน ดังนั้นผู้หญิงนะคะที่
ค่ะ
มีลักษณะฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำ ดังที่ครูเคยเล่าให้ฟังนะคะ
อืม ค่ะ
หรือมีความกังวลว่ามันจะต่ำหรือเปล่านะ ฉันกำลังจะไปกระตุ้นไข่เก็บไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สามารถที่จะทานอาหารเหล่านี้ไปได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจะต้องไม่ใช่คนที่มีเอสโตรเจนสูงนะ
อืม
แต่ถ้าเราไปเจอภาวะเอสโตรเจนสูงเนี่ยให้เราแบบไปตรวจในเรื่องของพวกต่อมใต้สมองอะไรแบบนี้ด้วยมันอาจจะเกี่ยวเนื่องกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยอายุมากแล้วมันก็จะต้องลดลง
ต่ำลงเออ
แต่ถ้าคนที่เอสโตรเจนสูง เช่นคอเลสเตอรอลสูงปริมาณคอเลสเตอรอลอะค่ะมันสร้างเอสโตรเจนซึ่งพวกนี้ถามว่าเอาแล้วก็เอสโตรเจนมากฉันก็เป็นสาว
อืม อืมค่ะ ดีไม่เหรอเออ
ฉันก็ไข่ฉันก็โตดีอะไรฉันก็มีลูกง่ายสิไม่เกี่ยว
อืม อืม
ยากซะด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นไขมันเลวแล้วมันก็จะก่อให้เกิดเอสโตรเจนที่ไม่ได้มีคุณภาพนะคะครูเกตเวลาเราฉีดยากระตุ้นไข่เนี่ยไข่มักจะโตโดด
อืม ใช่ อืมค่ะ อืม
เช่นเวลาหมอฉีดยากระตุ้นไข่ไปแค่3วัน
ค่ะ อืม
พอมาซาวไข่อะไข่โตเหมือนกับใกล้จะเก็บแล้ว
เออแต่จริงๆเป็นยังไงไอ้ไข่ที่โตนั้นน่ะ
มันเขาเรียกว่าชิงสุกก่อนห่าม
เออจะพูดง่ายๆคือมันไม่ได้มีไข่ที่สุกจริงๆข้างใน
มันเนื้อข้างในมันยังไม่ได้สมบูรณ์ มันจะต้องค่อยๆเติบโตตามวัยที่ควรจะเป็น
เออ อืม ค่ะ ครูก้อยแล้วนอกจากทานอาหารแล้วอะมันมีวิตามินอะไรบ้างไหมที่แบบว่าช่วยเสริมเอสโตรเจนน่ะอืม
โอเค ก็คือไฟโตเอสโตรเจนนะคะ เราทานอยู่แล้วจากพวกถั่วเหลือง
ค่ะ
จากน้ำมะพร้าว จากตังกุย จากอะไรแอปเปิลองุ่นอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
บางคนบอกว่าเอาแบบง่ายๆเลยได้ไหมคะ แบบว่าเป็นอาหารเสริมได้ไหม
เอออาหารเสริมได้ไหม
ที่มันไปเสริมเอสโตรเจนแบบเนี้ยถามว่าคนนิยมกันเยอะ
อืม อืม
คนนิยมทานกันเยอะ ก็ให้เราเลือกไฟโตเอสโตรเจนที่มาจากธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
มีการรองรับรับรองถึงมาตรฐานความปลอดภัย
อืม
นะคะ มีเลขจดแจ้งอย.
ให้ถูกต้องเรียบร้อยเออ
พวกนี้ ให้ถูกต้อง ก็สามารถทานได้นะคะ
ค่ะ